สวัสดีค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเนี่ยก็เปิดรับสมัครนักเรียนนะคะ ในระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษา และก็ยังมีระดับชั้นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือเตรียมอนุบาลนั่นเองค่ะ ต้นน้ำนะคะก็ได้มีโอกาสได้ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ในการรับสมัครนักเรียนนะคะ ของระดับชั้นอนุบาลแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ซึ่งได้มีโอกาสเนี่ยไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองที่พาน้องๆมาสมัครเรียนด้วยนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองกันนะคะ ที่พาน้องๆมาสมัครเรียนค่ะ มาเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อ อ๋อ ชื่อแอนค่ะ
ค่ะ วันนี้พาพาลูกมาสมัครสามสมัครเรียนใช่ไหมคะ อันนี้มาสมัครระดับชั้นอนุบาลหรือเปล่าคะพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะอุ้ยมีแบบว่าอยากสอบถามว่าทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นี่เหรอคะ
พอดี อ่า หลานชายก็เรียนอยู่ที่นี่ ก็เลยเอามา เอาน้องมาเรียนด้วยใช่
อืม แล้วมีความประทับใจไหมคะที่แบบพาที่ลูกมาเรียนที่เนี่ยค่ะพี่
อ่า อ่า ที่นี่ดูแลดีค่ะ
มี
ก็เลยให้น้องเข้ามาเรียนที่นี่
อ่าตอนนี้พาน้องคนไหนมาสมัครเรียนคะพี่
คนโตค่ะ
อ๋อคนโตเข้าอนุบาลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อนุบาลหนึ่งเอ่ออยากสอบถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกเข้าให้น้องเข้ามาเรียนที่นี่ล่ะคะพี่
เอ่อ เพราะว่ามิดชิดดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะความดูแลน่าจะดีใช่ดูปลอดภัย
อ๋อแบบว่าดูปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแบบเหมือนในใจอะมีความประทับใจกับโรงเรียนนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่
ใช่ค่ะสมมุติถ้าน้องได้เข้ามาเรียนเนี่ยพี่อยากมีอะไรแบบให้นายกปรับปรุงไหมคะแบบตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยสามารถบอกได้เลยนะคะ
อืม ตอนนี้ยังไม่มีนะคะใช่
ไม่มีเพราะว่ามันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่โอเคค่ะขอบพระคุณมากนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
มันโอเคใช่ค่ะ
ชื่อวิชุตาค่ะ
ค่ะอันนี้พาน้องมาสมัครเรียนใช่ไหมคะพี่อันนี้เข้าอนุบาลหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคอยากอยากอยากสอบถามพี่ว่าทำไมถึงแบบว่าให้น้องเข้าโรงเรียนเนี้ยค่ะพี่ที่นี่เป็นไง
ที่นี่พร้อมทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครูหรือสถานที่อะไรสื่อการเรียนการสือน
อ มใช่ไหมคะคือมีความประทับใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในที่นี่ใช่ไหมคะพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่อมาร์คครับผม
อ๋อแล้วน้องคนเล็กนี่ชื่ออะไรคะพี่
ชื่อน้องคาราเมลครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกโรงเรียนนี้คะในแบบพาน้องเข้ามาเรียนที่นี่คะ
ครับเป็นโรงเรียนที่ดีครับผมแล้วก็ต่อยอดจากการศูนย์เด็กเล็กด้วย
อ๋อ
มาเราเลยเรียนต่อที่นี่เลย
คือมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง่เลยว่าโรงเรียนนี้โอเค
ใช ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ พี่คะแล้วมีอะไรที่อยากจะบอกนายกไหมคะว่าให้ปรับปรุงตรงไหนไหมถ้าน้องได้เข้ามาเรียนที่เนี่ยค่ะ
อืมไม่มีนะครับผมที่มีก็ดีอยู่แล้ว
อ๋อดีอยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อช่วยฝากอะไรถึงนายกเราหน่อยได้ไหมคะพี่
ครับผม ก็อยากให้นายกอยู่ต่อนะครับผมแล้วก็พัฒนาโรงเรียนให้เด็กๆได้เรียนต่อไป
โอ๊ยขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณแทนนายกด้วยนะคะพี่ขอบคุณสักคนนี่พาน้องมาสมัครเรียนอนุบาลหนึ่งใช่ไหมคะพี่
ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือยื่นคำร้องไว้ก่อนว่า น้องยังเพิ่งย้ายมา
อ๋อ
แต่น้องอยู่มานานแล้วอยู่มาเป็นย่าอยู่เป็นสิบปีแล้วค่ะ
อ๋ออยู่มานานแล้วใช่ไหมคะ
แต่เพิ่งได้ลงทะเบียนบ้านในคลองสาม
อ๋อ ทำไมพี่ถึงเลือกโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเป็นให้น้องเข้ามาที่เรียนที่นี่คะ
อ่าถ้าดูจากการตอบรับจาก อ่าสอบถาม
ใช่
อ่าคนที่รู้จักเขาบอกบุคลากรที่นี่มีความสามารถ แล้วก็คุณครูเอาใจใส่นักเรียนนะคะ
อืม
แล้วก็ดูจากสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนแล้วเนี่ยค่อนข้างมาตรฐานและโอเคปลอดภัย
โอเคเลย อืมขอบคุณมากค่ะ
ใช่เพราะทุกวันนี้ต้องต้องต้องเน้นย้ำว่าต้องปลอดภัย แล้วก็คุณครูต้องมีใจรักในเด็กด้วยค่ะ
ใช่ค่ะที่นี่ครบแน่นอนพี่อยากฝากแบบมีอะไรฝากถึงนายกให้พัฒนาในโรงเรียนนี้ไหมคะถึงนายกแดงเราอะค่ะ
อ๋อจากที่ดูแล้วคิดว่าไม่น่าจะต้องฝากอะไรนะ เพราะว่าจากที่ดูแล้วน่าจะมีการเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว
อืม
ซึ่งการที่จะเอาเด็กมาหนึ่งคนเนี่ยเข้ามาในโรงเรียนเนี้ย เราต้องดูก่อนว่าโรงเรียนเนี่ยเออก็คือพร้อมแล้วหรือพร้อมแล้วหรือไม่แต่จากที่ดูแล้วคือพร้อมทุกอย่างแล้วจ้ะ
อืมได้ค่ะพี่ขอบพระคุณมากเลยนะนี่นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบตคลองสามค่ะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองกันนะคะมาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ
อ๋อแล้วน้องพาน้องมาสมัครเรียนเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ
อ่าอยากสอบถามว่าทำไมพี่ถึงพาน้องมาสมัครที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบตคลองสามของเราอะคะ
ก็พอดีมีลูกชายคนโตอะค่ะมาเรียนอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือโรงเรียนที่นี้อะค่ะเป็นคือหนึ่งคุณครูใส่ใจเรื่องการเรียนดีค่ะ
อื มค่ะ
กคือการพัฒนาของเด็กก้าวกระโดดมากค่ะจากที่แบบ
อืม
ลูกหนูไม่ค่อยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือน้องอ่านออกเขียนได้เร็วเหมือนกันค่ะ
โอ้โฮดีมากเลยค่ะพี่แล้วสมมุติถ้าเราแบบว่าสมมุติถ้าลูกพี่ได้เข้ามาที่เนี่ยค่ะอยากให้นายกแดงเนี่ยพัฒนาอะไรไหมคะ
ใช่ อ๋อก็คือจากจุดที่มองเห็นนะคะก็คือที่นี่มีสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะ
อ
ก็คือเหมือนโรงเรียนนานาชาติแบบพวกของแบบเด็กคนรวยเรียนกันเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือที่นี่มีครบค่ะเหมือนครบทุกอย่างใช่ใช่ค่ะ
ืม ครบทั้งหมดเหมือนกันเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะขอบคุณนายกแดงค่ะที่พัฒนาโรงเรียนแล้วก็มีเปิดปหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ลูกได้เรียนต่อเลยที่ไม่ไม่ต้องย้ายไปเรียนที่อื่นค่ะ
อืม โอเคขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณค่ะสำหรับการรับสมัครนักเรียนชั้นระดับอนุบาลนะคะของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเนี่ยก็ได้ปิดลงไปแล้วค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เลยรู้ไหมคะว่าจำนวนผู้สมัครเนี่ยเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบสองคนค่ะแต่ในส่วนของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะยังเปิดรับสมัครถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแล้วชั้นเตรียมอนุบาลหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะยังเปิดรับถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการประกาศรายชื่อน้องๆนะคะที่มีสิทธิ์เข้าเรียนเนี่ยเราจะประกาศที่เพจโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพจองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะคะเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้ต้นน้ำต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย